อยู่ไหม
อยู่
อยู่
โอ้โหวิ่งวิ่งน่ากลัวมากโอ้โห
ไหนตัวเล็กอะตัวเล็กแรงแท้
9 โล
เก้าโล
9 โล
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ขันลั่นเลย ขันลั่นเลย
อยู่แล้ว รุดไม่รุดไม่รุดไม่รุด
โอ้โห
อย่ายกอย่ายก
อยู่แล้ว โดนแล้ว
เป็ดเหนียวเป็ดเหนียว
อุ้ยอุ้ย โอ้โหอุ้ย อุ้ยอย่าหลุดนะเชือกด้วยอ่ะ
คันระวังคัน
อุ้ยเรือหมุน
โอ้ yes โอ้ yes เป็นแบบ10 up
จริงว่านั่นไง ไม้นี่แหละ เออ เออ ไม้นี้ไม่ขึ้นเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหวิ่ง อุ้ยอุ้ย โคตรโหด นี่นี่นี่ก่อนค่ำก่อนค่ำ อุ้ย เกือบ ข้อเยอะแค่ไหนอ่ะดูเอาเนาะโดนแล้วโดนแล้ว อยู่โอ้โหโอ้โห เป็นโรคเลยอ่ะป้า
นี่โดน spinnerbait OH นะครับ2ใบคู่นะครับ เข้าข้างแก้มนะครับเต็มๆเลย ฮะกัดอยู่2ที ซูมเหยื่อซูมเหยื่อ OH spinnerbait เข้าเต็มแก้มครับ สีอะไรเนี่ย สีลายปลานิลครับ ลายปลานิล สีธรรมชาติ สีเขียวครับไฟไทเกอร์ครับ2ใบคู่ครับ หมดนะครับ ตัวที่7โอเค spinnerbait ลายไฟสีส้มครับผม spinnerbait โอ้ yes ลายสีเขียวไฟนี่ครับขาดดำนะครับแต่เราไม่ได้เอาที่วัดมานะครับ90แน่นอนหัวใหญ่
เนาะ เกือบเมตร
ใช่เกือบเมตร
โอเค
90ตัวดีเหมือนกัน
โชว์ดิ
ตัวนี้ หนักครับ หนักหน่วง
โอ้ยตัวอ้วนเลย
โอ้อ้วนอ้วนหนักหน่วงอยู่
โชว์หาโชว์ลายหน่อยดิโชว์ลายหน่อยดิ โชว์ลายหน่อยเออ ดูหางดูหาง ไปปล่อยค่ะ
เมื่อกี้นะครับ โอ้ประมาณ8โลได้นะครับได้ไหมแต่วิทย์ประมาณเนาะ ตัวนี้ประมาณ8โลนะครับกิน spinnerbait OH สีเขียวไฟไทเกอร์ครับโอ้โหหนักใหญ่ ทะลุแก้ม ยาว
ยาวมาก
โอ้โห
ใหญ่อ่ะ
7โลขึ้นนะ7ขึ้นนะครับตัวนี้7ขึ้น หนาปักเลยครับ ใหญ่จะได้เลยตัวนี้ ไปแล้วเยี่ยม สุดยอด เฮ้ยอย่าโดดมา <laughs> แม่งเหมือนจะพุ่งหาเลยหา สุดยอด